มาเที่ยวตลาดครับทางสายเหนือครับสายเหนือมีป้ายโฆษณาไอโนโมโตะด้วย ที่หลวงพระบางครับชื่อตลาด มาเวียงคำมั้งฮะ เดานะฮะเดา เรามาดูครับ ตลาดนี้มีอะไรบ้างตลาดนี้ส่วนใหญ่น่าจะขายพวก อุปกรณ์ ข้าวของเครื่องใช้ ประมาณนี้เอ้ยตลาดนี้ชื่ออะไรครับ
ตลาดนาเวียงคำ
นาเวียงคำอ๋ออ่านว่านาเวียงคำครับผมนี่นอนหนูนะนี่นอนหนู เขา <laughs> เป็นนอนนกนะ อ่านาเวียงคำผม ต้องใช้วิธีการถาม ผู้สาวเขา นะครับนาเวียงคำครับ ถ้าอ่านเองก็ มีกระโปรงกระเป๋าเสื้อผ้าครับ นั่นจะเป็นสินค้าจากจีนฮะ ส่วนใหญ่ที่เห็นก็ขายเสื้อผ้านะโอ้มีลาคอสด้วยฮะ เย็บเหมือนหมอ เย็บเหมือน เทียมเทียมแท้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 เทียมเทียม มีเสื้อกันหนาวมีเสื้อแจ็คเก็ต ประมาณนั้นเลย อ่าเราเที่ยวตลาดเลี้ยวทางไหนก่อนเลี้ยวทางนี้ก่อนแล้วกันนะ อ่าซอกแซกครับ เครื่องสำอาง ตรงนี้ยังไม่ใช่ตลาดสดนะครับตลาดสดก็จะเป็นอีกแห่งหนึ่ง ตลาดสดก็เป็นตลาดเช้าที่หลวงพระบางแต่ตลาดหลวงพระบางนั้นก็อยู่ในตัวเมืองหลวงพระบางตรงนั้นนะครับ ถ้า ต้องการตลาดแบบพื้นถิ่น ตรงนั้นก็พื้นถิ่นหมายถึงว่าต้องรอบๆนอกหน่อย อ่าใครจะซื้อพวกเสื้อกันนงกันหนาวเนี่ยฮะ ประมาณเนี้ยส่วนใหญ่สินค้าก็ ดูแล้วก็นั่งมัน ไม่พี่ไทยกับพี่จีนนะประมาณเนี้ย เห็นแวบๆขายอาหารอยู่ข้างหลัง อ๋อนี่เป็นโซนตลาดครับ ตลาดก็ขายผักพืชผัก การเดินเที่ยวตลาดก็เหมือนการมาเดินดูชีวิตนะ ตลาดคือชีวิต เสียงหัวเราะ ที่มาจากตลาดก็หมายความว่ายังมีชีวิตอยู่นะแม่ค้าแม่ขายนี่กล้วยฮะซื้อไปกิน อายุพอสมควรแล้วต้องกินกล้วยฮะวิตามินนะวิตามิน ฝาท่ออย่าไปเหยียบตกมาโพะน้ำมันโอ้ยเห็นไหม พอได้ไวแล้วเก็บขาเก็บแข้งให้ดีฮะ อย่าได้ล้ม นี่ก็มาเดินเที่ยวนะแต่ถ้ามีอะไรเตะลูกตาก็ จะใช้เงินซื้อ แต่ถ้ายังไม่เตะลูกตาก็จะยังไม่ซื้อ โอ้เพลงซึ้ง อยากจะกลับบ้านเลย ตลาดตลาดอะไรครับ นาทองคำ อ่ะจ่ายค่ารถกระเป๋าไป แล้วเมื่อกี้ก็ไม่บอกว่าเก็บค่าตลาดค่าแกะ นะ ห้าพันอ่ะ สนใจร่วมทริปคาราวานรถยนต์หลวงพระบางวันที่สองถึงวันที่สี่ธันวาคมสองห้าหกห้าเข้าออกด่านห้วยโกนจังหวัดน่านระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลขับสามชั่วโมงถึงรถเก๋งไปได้รถสี่คูณสองไปได้สนใจติดต่อบก.วิเชษฐ์ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด บก.มาเที่ยวชม ตลาดโพสีครับ นี่ครับตลาดโพสี อ่านออกครับอ่านง่ายอยู่ตลาดโพสีนะโพสีมาร์เก็ต เดี๋ยวกันมาดูนะครับว่าตลาดนี้มันเป็น ตลาดเช้าตลาดเย็นอะไรยังไงไม่รู้นะแต่ค่าที่จอดรถนี่ห้าพันกีบครับห้าพันกีบ นี่คือตลาดโพสีนะครับ ที่จอดรถครับ คันละ ห้าพัน กีบ เอาเจ้าซิตี้คันน้อยๆจอดกับฮุนไดเอรันต้า อ่ะเดี๋ยวเราเดินชมตลาดกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมง อืมเขาก็มีเอา มะเขือเทศใส่ลังมา อันนี้ส้ม อันนี้แม่กับลูก สบายดี อ่าเรามาเดินชมตลาดนะครับตลาดยามเย็น นี่ร้านนางจุ๋มมา ตัวแทนจำหน่าย นะครับ พวก อุปกรณ์อะไรต่างๆ มีซ่อมนาฬิกาด้วย เครื่องไหตะหลิวหมูกระทะ อ่าแล้วก็เป็นตลาดครับตอนนี้ห้าโมงเย็นห้าโมงเย็น ขายอะไรกันมุงอะไรกันเดี๋ยวเราตามไปดูฮะอ๋ออาหารทะเลครับอาหารทะเล ก็เป็นตลาดยามเย็นนะดูแล้วน่าจะเป็นตลาดเย็น พืชผักผลไม้ ไข่ รอยยิ้ม เสียงหัวเราะเสียงพูดคุย อันนี้เป็นจักข่านะจักข่า ส้มโลละหมื่นโลละ ยี่สิบ น่าจะเป็นเอาไว้ส้มไว้คั้น นะ อันนี้ปลาสองตัวครับเรียกว่าปลาทูบางอันก็เป็นปลาที เมื่อวานผมก็ที่ตลาดหงสาผมก็ซื้อแอปเปิลไปแล้ว ไม่รู้ตลาดนี้จะซื้ออะไร ดูอะไรที่มันเตะลูกตา ถ้ามันเตะลูกตาแล้วก็จะซื้อเลย นี่ขายหมูครับ อ้าวเดินไปเดินมาอ้อมมาหลังตลาดเฉยเลย อ่ะดูหลังตลาดก่อนก็ได้นะครับ จะดิบๆหน่อยหลังตลาดนี่ แบกับหินเลยไม่ได้แบกับดินนะ แบกับหินเลย อันนี้ท้ายตลาดครับท้ายตลาด โอ้มีปลาโอ้โหปลาน่ากินจังเลย ใส่ลังน้ำแข็งกลับได้ได้เนี่ยปลา ตะเพียนตัวเบ้อเร่อเลย อันนี้หัวปีเอาไว้แกงปีแกงปีนะคนเหนือก็กินนะครับหลวงพระบางกับเชียงใหม่เนี่ยเชียงใหม่ก็คือเชียง หลวงพระบางก็คือเชียงทองเชียงทองเชียงใหม่ นะครับ เชียงรุ้งจีนนะเชียงตุงพม่านี่ อาหารการกินคล้ายๆกันนะพูดง่ายๆกินถั่วเน่า นะครับกินแกงหน่อวัฒนธรรมการกินเหมือนกัน จะเรียกว่าเป็นคนประเภทที่ เป็นลุ่มเดียวกัน ก็ว่าได้นะอ่า อันนี้ขายเห็ด ต้องให้ทาง ทางเมียผมอะนะหรือทางแม่ผมอะมาดู นะเพราะว่า เป็นคนเมือง คนเมืองก็คือคนล้านนา นี่เห็ดกับเห็ด อาหารการกินก็จะเหมือนคนล้านนา แกงบางอย่างนี่ คล้ายกันเลยนะ กินแกงหน่อกินแกงปีใส่ถั่วเน่า อย่างแม่ยายผมนี่ก็ หนังควายก็กินเหมือนกัน คนเหนือก็กินควาย นะครับคนลาวก็กินควาย ส่วนใหญ่คนเหนือจะกินควายมากกินวัว เพราะเขาบอกว่าควายหอมกว่า ผมก็กินนะ กินควายกินไปกินมาแยกไม่ออกละ เปลี่ยนเป็นมุดเข้าไปใน กลางตลาดครับ กลางตลาดขายอะไรกันบ้าง โอ้ผงชูรสนี่เป็นกระตักกระตัก อร่อยแท้แน่นอนมาจากไทยแลนด์ ตลาดก็จะละไม้คล้ายกัน อันนี้ก็จะเป็นพวกขายพวก อาหารการกินสำเร็จรูป อ่ะซอยนี้ ตอนนี้ก็ขนมครับ ขนมเครื่องสำอาง ถ้าเป็นตลาดนาทองคำนี่จะเป็นส่วนใหญ่เป็นขายอุปกรณ์ ช่างเยอะ ที่ตลาดที่นี่ใหญ่กว่า นะตลาดโคสีนี่ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าตลาดนาทองคำ ผมมันเดินเดินถ่ายไปนะเขาก็ไม่รู้หรอกว่าผมเป็นใคร ผมอาจจะเป็น นายกรัฐมนตรีประเทศใดประเทศหนึ่ง ในเอเชีย ปลอมตัวเดินมาก็ได้ อ่า เราเดินตรงนี้เราก็ฟังเขาคุยกันไปด้วยเขาคุยกันเรื่องอะไรเรื่องหวยเหมือนไทยหรือเปล่า ถ้าเป็นแม่ค้าเนี่ยถ้าต้นต้นเดือนนี้ วันที่หนึ่งนี่ส่วนใหญ่จะปิดเงียบครับ คุยเรื่องหวยไอ้วันที่สองจะคุยวันที่หนึ่งนี่จะหาย วันหนึ่งจะหาย นี่จะเป็นโซนมือถือ โอ้มือถือรุ่นนี้นี่ ยังอยู่นะเนี่ยรุ่นนี้จริงๆชอบนะ เป็นรุ่นที่ มือถือหรือรีโมททีวีวะเนี่ย เป็นรุ่นที่แบตเตอรี่อึดมาก ใช้ทั้ง พูดง่ายๆใช้ทั้ง อาทิตย์อ่ะยังไม่หมดเลย ถ้ามีเวลานะครับก็แวะเวียนมานะครับที่ ตลาดโพสี ไปตลาดโพสีนี่ไปทาง น้ำตกตาดกวางสีนะ ก็มีชั้นสองด้วยเหรออ๋อเพิ่งเห็น อ๋อมีชั้นสองอยู่นี่ด้วยขึ้นบันไดเลื่อนด้วยนะอ่ามาดูนี่ ไม่ธรรมดานะชั้นสองนี่ โอ้มีบันไดเลื่อนด้วยครับ แล้วมันจะเลื่อนไหมอ๋อมันไม่เลื่อนแล้วครับ บันไดไม่เลื่อนนะ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นบันไดหินดีกว่า โอ้ด้านบนนี้จะเป็นตลาด ขายทองขายจิวเวลรี่ครับ เครื่องเงินเครื่องเงิน ท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับพวกเครื่องเงินเครื่องทอง โอ้นี่ ทองคำลาวครับ นี่
ว่างครับ
อ๋อ ขายยำ ขายหอย ยำหอยอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ต้องเหยียบเม็ดหินแน่เลยฮะ
ครับ
อะไรวะเนี่ยตลาด เห็นมีตลาดอีกตลาดหนึ่งนะครับ คือมาด้านหลังย่านโพนแพงเดี๋ยวผมไปดูนะครับตลาดนี้คนก็คึกคักนะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าตลาดนี้ ชื่อว่าตลาดอะไรเดี๋ยวเดินไปก็จะรู้ครับว่าตลาดนี้ชื่อตลาดอะไรครับ ก็มาหลวงพระบางทริปนี้ <laughs> เรียกว่ามาสำรวจตลาดก็ว่าได้ครับ มามาในมุมที่พูดง่ายๆนะครับ ไม่เคยมา เดี๋ยวผมยังอ่านชื่อไม่ออกนะครับตลาด ว่าไงสิริ สิริบอกไม่รู้ไหมตลาดจิ้มจุ่ม ตลาด ชุม ไม่ได้เอาผังตัวอักษรมาถ้าเอาผังตัวอักษรมาก็จะอ่านชื่อตลาดได้เดี๋ยวใช้มุกเดิมครับถามครับถามนะถามว่าตลาดนี้ชื่ออะไรนะฮะบ้านอะไร เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะ นี่ครับ ตลาดนะฮะ เอ่อ อันนี้รถพราโดจากกำแพงนคร ตลาดเขียนว่าตลาดเอ่อ ห้วยอ่านไม่ออกเลย นี่ครับชื่อตลาด ตลาดนี้ก็คึกคักนะครับ อยู่ทะลุย่านโพนแพงมา เดี๋ยวผมตามไอ้ไอ้ตลาดนี้ชื่ออะไรครับ ตลาดอะไรครับ อ๋อ สายชุมชนโอเคขอบคุณครับ ตลาดชื่อตลาดสายชุมชนครับนะอ่าสายชุมชนตลาดสายชุมชนก็เป็นตลาดที่คึกคักอีกย่านหนึ่งนะครับย่านอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้นะมันมาจากย่านโพนแพงอ่ะ ผมไม่เคยมานะตลาดนี้ นี่ขายไก่สดกุ๊ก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 เลย อ่า ตลาดนี้ก็จะเป็นอีกแบบนะ ถ้าคุณมาเที่ยว ด้านในตลาดเป็นอยู่ตรงนู้นครับตลาดสายชุมชน อ่านี่ขายไข่ ไข่ลังละเท่าไหร่ ห้า ห้าห้าหมื่นกีบ ร้อยประมาณนั้นนะ อันนี้จะเป็น หอพัก โรงแรมถ้าอักษรจีนก็รู้เลย นะ ของคงจริงอ่ะประมาณนั้นโอ้ตลาดนี้ใหญ่ ใหญ่ด้วยนะด้านนี้ นี่โรงน้ำแข็งอันนี้อ้อยครับ โอ้อ้อยมันใหญ่ไง โอ้ฟันแทะเข้าไปนี่ ถ้าฟันผมใส่เข้าไปนี่ มีหลุดตาม นี่ขายส้มอ๋อมาเปิดท้ายขายเป็นลังๆอย่างนี้เลยเหรอ คล้ายๆกาดนี่เปล่า กาดหลวงอ่ะเอ้ยไม่ใช่กาดเมืองใหม่ของเชียงใหม่ประมาณนี้แบบขายส่งอะไรประมาณนี้ ส้มเจ็ดพันกีบ โลละ ตลาดสายชุมชน สายชุมชน ประมาณเนี้ย ดูตลาดไปด้วยสายตาก็เสาะหา กุหลาบหลวงพระบางไปด้วยในตัว ไม้ฟืนก็ขายเป็นท่อนๆเลยนะ นี่ขายลาบแบบโมบาย มันวายๆอย่างเนี้ยฮะผมก็ไม่รู้นะ อาอิโนโมโตะผลิตจากประเทศไทย ต้องมีต้องมีต้องจัดต้องจัด อาอิโนโมโตะต้องจัด <laughs> ใส่เยอะๆใส่เยอะๆ นี่ผมเจอชื่อตลาดแล้วนะครับ อ่านออกด้วยครับ ตลาดสายชุมชน จริงอ่านไม่ออกครับ ถามเขา ถามเขาเลยอ่านออกนะครับ ถ้าไม่ถามเขาก็อ่านไม่ออกครับเนี่ย สายชุมชนนะ ตลาดสายชุมชน อ่า เรามาทัวร์เรามาเบิ่งนะครับ ตลาดสายชุมชนขายอะไรบ้างครับ มันฝรั่งพริกหยวก สินค้า ส่วนใหญ่ก็จะเหมือนเหมือนกันทุกตลาด แต่ว่าที่แตกต่างนะครับ ผมจะเห็นเนี่ยด้านนู้นเนี่ยกองเป็นแบบเหมือนคล้ายคล้ายๆขายส่งอ่ะ เออ มีลักษณะเหมือนขายส่งเป็น เป็นห่อห่อมีเปิดท้าย เปิดท้ายขายกันเป็นแบบกระสอบกระสอบด้วย ตลาดเหมือนจะวายแล้วนะ ผมมา อันนี้ปี ถ้าเป็นภาคกลางก็จะกินกับไอ้พวกผัดไทย แต่คนภาคเหนือ บ้านผมก็จะกินกับอะไรอ่ะ ปีก็กินไงนี่แกงปีพืชผัก ตลาดและชีวิต
อันนั้น ว่ายังอยู่หัน
มะเขือส้มนะบ้านละคนภาคกลางก็เรียกมะเขือเทศ คนภาคเหนือจะเรียกมะเขือส้ม นะ อันนี้ถั่ว ถั่ว อ่ะ ก็ชมเป็นเรียกว่า พอประมาณนะครับ ชมตลาดพื้นถิ่น อันนี้เขาขายยกถุงกันเลยนะฮะ นี่ขายยกถุง เนี่ยเขาจะมีลักษณะของที่นี่ ขาย ขายส่งนะ ขายส่งประมาณนั้น นี่ก็ตลาด เอ้นี่เหมือนตลาดนี่เลย อ๋อ นี่ตลาดโพสี มันวนมา สนใจร่วมทริปคาราวานรถยนต์ หลวงพระบางวันที่ สอง ถึงวันที่ สี่ ธันวาคม สองห้าหกห้า เข้าออกด่านห้วยโกนจังหวัดน่านระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล ขับ สาม ชั่วโมงถึง รถเก๋งไปได้ รถ สี่คูณสอง ไปได้ สนใจติดต่อบก.วิเชษฐ์ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด